สวัสดีค่ะ เจ้เจี๊ยกสิไปโรงเรียนค่ะมื้อนี้ รถติดค่ะ เข้าในเมืองเนาะ ค่ะ ไปโรงเรียนอิหล่าน้อยค่ะ นี่พ่อใหญ่ นี่อีหนู
อุ้ย อุ้ย จะยานไหมล่ะ
รถติดคักมื้อนี้ คุณน่าจะเข้าไปโรงเรียนนั่นแหละเนาะพี่มีเนาะ น่าจะไป
อืม มาตรงนี้มันทำทางได้ป่ะนะ ข้างหน้า
ในรอบหกปีค่ะ เจ้เจี๊ยก กับพ่อใหญ่บ่เคยไปโรงเรียนอิหล่าน้อยเลย พี่สาวเพิ่น เป็น ผู้ปกครองเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มื้อนี้มื้อเพิ่นจบค่ะ เขาเอิ้นอิหยังเกาะพี่มี
ปัจฉิมนิเทศ
บัด เขาเอิ้นว่าปัจฉิมนิเทศบ่เพิ่นก็เลยว่าให้แม่ไปค่ะ เจ้เจี๊ยกก็ได้ไปในรอบหกปีค่ะ นี่ค่ะ ในเมืองค่ะ ค่ะไปฮอดโรงเรียนแล้วจั่ง เจอกันนะคะเนาะ ค่ะ หม้องจอดรถค่ะ หาหม้องจอดรถจอดรถบ่ได้ <laughs> จอด ดูค่ะ เจ้เจี๊ยกอีหนูพาขึ้นมาสูงแรงค่ะ ในเมืองเนาะ โอ้บรรยากาศในเมืองระยองค่ะ นู่น ย้อนแสงบ่น้อ ค่ะ ไปโรงเรียนกันค่ะบัดนี้ ของขวัญอิหล่าน้อยค่ะ ค่ะ พ่อใหญ่กับลูกสาวเพิ่นสวัสดีหน่อยพ่อ
นางสาวอัญชลีอ่อนนอก
สวัสดีครับผม
คณะบริหารธุรกิจ สาขาการบัญชี
<laughs> พี่เมย์สวัสดีเพื่อนแม่หน่อย
มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครศรีอยุธยาเขตระยอง
พี่เมย์ ค่ะโรงเรียนอิหล่าน้อยค่ะ
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับเก้านายพงศพัฒน์ชูประทีป
เจ๊พาก็ไปถือช่วยพยายาม
นายธนากรศรีสุขโข
หกทับเก้านะครับ ขอเรียนเชิญคุณครูนพพลได้ดำเนินการครับ
อ่าตอนนี้เสร็จสิ้นพิธีการทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกันนะครับอันดับแรกเราจะถ่ายรูปรวมทั้งระดับเลย ทุกคนนะครับ อ่าทุกคนลุกขึ้นยืนครับ อ่ากลับหลังหันครับ
ได้แล้ว เสร็จแล้วค่ะ กลับแล้วค่ะ เล็กน้อยแล้วล่ะค่ะ เด็กน้อยหลายแฮงค่ะ หาพันกว่าคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กี่พันนะพี่เมย์ สามพันกว่าคนเหรอ ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ